สวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมแปลงใหม่นะครับ ขนาด เนื้อที่ หก ไร่ สาม งาน ห้าสิบ ตารางวานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ดินเนี่ยก็ติดกับแม่น้ำวังเลยนะครับ แล้วก็ในโฉนดเนี่ยนะครับ ก็ มีระบุนะครับ ทางสาธารณะเข้าถึงที่ดินนะครับ แล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ ที่ ในพื้นที่เองนะครับ ก็มีทางสาธารณะเข้าถึงพื้นที่นะครับแต่ว่าตอนนี้หน้าฝนเนี่ยยังรกอยู่นะครับ รถเก๋งหรือว่า รถเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะเข้าลำบากนะครับ ถ้าหากว่าจะเอารถเข้ามา เยี่ยมชมนะครับ ก็แนะนำว่า ควรจะเป็นรถที่สมบุกสมบัติหน่อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ราคาตัวที่ดินนี่ไม่แพงนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเราก็จะเห็นแม่น้ำวังอยู่นะครับ ตัวที่ดินเนี่ยมี ตัวสวนสักอยู่นะครับ ประมาณ สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าน่าจะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดูจากพื้นที่แล้ว แล้วก็ จำนวนต้นเนี่ย ไม่แน่ใจ ตอนนี้ยังไม่ได้นับจำนวนต้นไว้นะครับ แต่ก็มีพอสมควรนะ น่าจะมากกว่า สองร้อย ต้นนะครับ เส้นสีเหลืองเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นแนวถนนที่เข้ามานะครับแม่น้ำวังอยู่ด้านข้างนะครับ แล้วก็ฟากกระโน้นนะครับ ข้ามแม่น้ำไปทางโน้นเนี่ยก็คือ ถนนพหลโยธินนะครับ ทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับก็จากจุดนี้ไปนะครับ สักสิบกิโลเนี่ยก็จะลงไปถึงตัว อำเภอเถินนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าขึ้นเหนือต่อไปอีกนะครับ สักเก้าสิบกิโลนะครับ ก็จะถึงตัวจังหวัด ลำปางนะครับ ตัวที่ดินนี้ก็ไม่อยู่ไกลชุมชนมากนะครับ อยู่ห่างจากตัวหมู่บ้านนะครับ บ้านสบเตินนะครับ เนี่ยประมาณ สองกิโลเมตรนะครับ ตามระยะทางทางเดินนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่า เลาะแม่น้ำมาเนี่ยก็ไม่ไกลนะครับ จากวัดสบเตินมา เลาะแม่น้ำเนี่ยมาประมาณ ห้าหกร้อยเมตรเท่านั้นเอง แต่ว่า หน้านี้นะครับ มาตามแม่น้ำไม่ได้นะ น้ำ น้ำแรงอยู่นะครับ ทางนู้นนะครับ เราจะเห็น ด้านเหนือของภาพนะครับ เราจะเห็นบ้านสบเตินนะครับ แล้วเราก็จะเห็นสะพานข้ามแม่น้ำวังนะครับพอเราข้ามแม่น้ำวังตรงสะพานนั้นเสร็จนะครับ เราไปเจอหมู่บ้านแล้วก็เดี๋ยวจะเจอทางเลี้ยวเข้ามานะครับ วันนี้ ในวิดีโอรีวิวเนี่ยนะครับ ผมก็จะพา ดูนะครับ พื้นที่โดยรอบนะครับ ทั้งมุมสูงนะครับ พาเดินลงไปนะครับ แล้วก็จะพาขึ้นมุมสูงอีกหนึ่งที่นะครับ เพื่อที่จะดูว่า เอ๊ะ ทางที่เราเดินเข้ามาเมื่อกี้นี้เนี่ยครับ มันคือตรงไหนของของพื้นที่นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ ช่วงที่ไปเนี่ยมีฝนตกนะครับ ทางด้านเหนือขึ้นไปนะครับ ก็ทำให้น้ำแรง นะครับ น้ำแดงมานะครับ เราจะเห็นน้ำน้ำแดงนะฮะ น้ำไม่ใสนะครับ แต่ตัวแม่น้ำวังเนี่ยน้ำเขาเนี่ยจะไม่ จะไม่ได้เต็มตลิ่งเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาเหมือนแม่น้ำแม่กลองอะไรทางภาคกลางนะครับตัวน้ำก็จะ อยู่ตามตามท้องตลิ่งนะครับไม่ไม่ได้ขึ้นมาสูงนะครับถ้าหากว่าไม่มีพายุหรือไม่มีอะไรเข้าจริงๆเนี่ยน้ำน้ำเนี่ยจะไม่ล้นขึ้นมาถึงตลิ่งนะครับตัวที่ดินเนี่ยน้ำก็ไม่ท่วมนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงนะครับหลายๆท่านอาจจะกังวลเฮ้ย ที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะครับมันมีการกัดเซาะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตัวนี้เราจะให้ดูนะครับตัว ที่ดินแปลงนี้เนี่ยก็เป็นโฉนดมาหลายปีแล้วล่ะนะครับเกินมากกว่าสิบปีนะครับคราวนี้ ตัวที่ดินก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่นะครับเดี๋ยว ผมจะให้ดูแนวแม่น้ำว่าเอ๊ะทำไม น้ำนะครับมันถึงไม่ได้กัดเซาะนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ อันนี้เรามาอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำนะครับเห็นมี ถังประปาหอสูงของคนอื่นอยู่ด้วยนะครับ หมู่บ้านนะครับทางด้าน มุมขวานะครับด้านบนของภาพเนี่ยนะครับก็เป็นหมู่บ้านที่ เป็นทางเข้านะครับที่เข้ามาที่ดินนะครับ โอเค วันที่ผมไปนี่ผมก็ ไม่ได้เอารถเข้าไปนะครับเอารถเก๋งไอ้ขาวไปนะครับไอ้ขาวเข้าไม่ได้ กลัวติดหล่มนะเคยติดหล่มมาแล้วเข็ดนะครับก็เดินเข้าไปนะครับก็ สองกิโลเมตรพอดีเลยถึงที่ดินนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทางทางเนี่ย ถ้า รถสภาพดีเนี่ยก็สามารถเอาเข้าไปได้นะครับแต่ว่า ผมไม่อยากเสี่ยงนะครับก็เลยเดินดีกว่านะครับ อันนี้ก็ถนนพหลโยธินนะครับที่เห็นนะครับ ตัวที่ดินก็อยู่ตรงกลางภาพนี้เลยนะครับ ตรงกันกับถังหอสูงตัวนี้แหละนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับทาง ด้านที่เราเห็นเป็นป่าสักนะครับแล้วก็มีที่นาอยู่ด้านในตัวนั้นเนี่ยนะครับ ตัวนั้นที่เขาไม่มีทางเข้านะครับ ผมว่านะถ้าท่านใดซื้อแล้วก็ใจเย็นๆแล้วก็ไปถามซื้อขอซื้อเข้าต่อเนี่ยผมว่าน่าจะ น่าจะได้อยู่นะฮะเราจะได้น่าจะได้ราคาดีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ ซื้อตัวที่นา ก่อนที่จะเข้ามาถึงที่ดินนี้ด้วยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะได้แปลงสวยๆขึ้นมานะครับอันนี้รูปแปลงคร่าวๆนะครับเอาละนะครับแนวเส้นเหลืองนี่คือแนวตลิ่งนะครับที่ไม่เคยพังเลยนะครับ สีฟ้าๆนี่ก็คือแนวน้ำนะครับน้ำเนี่ยมันจะหมุนโค้งไปกินตรงนู้นแถวๆวัดนะครับหน่อยนึงนะครับแล้วก็หมุนโค้งมาทางนี้ซึ่งทำให้มันไม่ตรงกับที่ดินนะครับก็ที่ดินก็เลยไม่ถูกกัดเซาะนะครับเอาละอันนี้ กลับมาที่ตัว ทางเข้าที่ดินนะครับ อันนี้ จุดนี้นะครับจะอยู่เข้ามาประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ จากถนนพหลโยธินนะครับ เราก็จะไปเจอสี่แยกอยู่นะครับ มีป้ายปลาเผาอยู่ มีบ้านหลังนี้รั้วสังกะสีสีฟ้านะครับ เรามองไปซ้ายมือ นะครับ ถ้าเราเข้ามาจากถนนพหลโยธินนะครับ มองไปซ้ายมือนะครับ ติดบ้านสีฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็จะ ใช้ทางนี้แหละเข้าไปถึงที่ดินนะครับ นี่แหละนะครับ ก็ เราเดินครับจอดไอ้ขาวไว้แล้วเราก็เดินเข้าไป นะครับ ทีนี้ เข้ามาสักหน่อยนึงนะครับ เราก็จะมาเจอ ลำห้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีสะพานคอนกรีตนะครับทำสะพานคอนกรีตเอาไว้แล้วนะครับ ก็ให้เกษตรกรในข้าม ลำห้วยนะครับ เข้าไปในพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ น้ำไหลแรงนะครับ ไปวันนั้นนี่ฝนตกนะครับ ฝนฝนค่อนข้างจะแรงนะครับ นี่ ก็ไปข้างหน้าต่อไปนะครับ นาแปลงข้างๆสองแปลงนี้ก็ ข้าวงามๆ นี่ ข้าวเขียวปืดเลยนะครับ น่าจะ น่าจะเกี่ยวประมาณเดือนธันวา ผมไม่ได้แต่งภาพนะครับอันนี้ภาพ จากกล้องเลยนะฮะ เห็น มืดๆอยู่นะครับอันนี้ก็เดินต่อไปนะครับเอานี่ครับสภาพทางเนี่ยไม่กล้าเอา ไอ้รถน้อยเข้ามานะครับก็เดินดีกว่านะครับอันนี้ข้าว โอ้กำลังออกช่อสวยงามเลยนะครับ มองไปทางโน้นนะครับ จุดที่สะพานที่ ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เดินมาอีกหน่อยนึงนะครับ เป็นนา ปีนี้ข้าวน่าจะเป็นราคานะครับ เพราะว่าปีนี้แล้ง นะฮะ ตลาดโลกคนไม่มีข้าวมาขายนะครับ อันนี้มาถึงจุดสังเกตนะครับ จุดนี้ก็คล้ายๆกับจะเป็น สี่แยกนะครับ ก็เดินมาอีกสักประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ จากแยกหลักนะครับ ก็เราจะมาเจอแยกนี้นะครับ แล้วเราก็มันจะเหมือนสี่แยกอยู่นะครับ มีจุดสังเกตเป็นต้นสักนะครับ แล้วก็มีรั้ว นะครับแล้วก็มีทางขวามือนะครับ แต่ว่า คราวนี้เราไปซ้ายนะครับเดี๋ยวเราจะเดิน ซ้ายมือเข้าไปนะครับ เอาละเราจะซ้ายมือเข้าไปทางนี้นะครับ พับเข้ามานะครับ เราก็จะ เดินเข้ามานะครับ เราก็จะมาเจอบริเวณที่ ชาวบ้านเนี่ยทำคอกวัวไว้นะครับ เลี้ยงวัวนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะตรงไปข้างหน้าทางนี้อีกนะครับ ตรงมานะครับ ตรงมาเรื่อยๆนะจนคอกวัวนะครับ เราจะไปถึงต้นไม้ อันนี้เหมือนต้นแต้นะครับ ต้นแต้ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะถึงทางเลี้ยวละอ่านี่เรามองกลับไปเห็นต้นแต้ขาวๆเมื่อกี้นะครับ เนี่ยถึงต้นแต่และจุดสังเกตนะครับจะลงไปทางนี้แหละนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยไม่มีใครเอารถใหญ่เข้ามาเที่ยวนะครับทางมันก็เลยจะ เล็กๆหน่อยนะครับแล้วก็เป็นหน้าฝนด้วยมันก็เลยทำให้มันรกนะครับ ส่วนใหญ่ชาวบ้านจะใช้มอเตอร์ไซค์กันนะครับแต่ว่าถามว่ากว้างไหมตัวถนนก็กว้างรถใหญ่เข้าได้นะครับเห็นเสาปูนที่เป็นรั้วอยู่นะครับแล้วก็เสาไม้ขวามือเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็นรถเข้าได้ ลงมาเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาจ้าเอ๋กับ เถียงนานะครับซึ่งก็จะถึงที่ดินเราแล้วล่ะนะครับ อันนี้เป็นเถียงนาของ เพื่อนบ้านนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็แปลงนาที่ผมบอกว่าเอ๊ะ สักหน่อยนึงเนี่ย น่าจะถามซื้อเขานะเพื่อที่จะขยายแปลงนะครับมาทำประโยชน์แถวๆนี้ด้วยน่าจะดีนะครับ
เจ้าของเดียวกันละมั้ง
อันนี้ต้นสากนะครับที่บอกว่าน่าจะมากกว่าสองร้อยต้นอันนี้ก็ตัวหมุดนะครับที่แสดง ตัวแนวเขตถนนนะครับที่จะเข้าไปที่ดินนะครับ นี่เป็นตัวหมุดนะครับมันก็จะเว้นว่างอยู่นะครับก็เป็นถนนเข้าไปนะครับระบุในโฉนดเลยนะครับ อันนี้หมุดซ้ายหมุดขวานะครับทางก็อยู่ระหว่างเส้นเหลืองนี่แหละนะครับด้านหน้าด้านไกลมันก็เป็นที่ดินนะครับอันนี้ก็ให้เห็นคร่าวๆนะครับจุดที่เรามาร์กหมุดเมื่อกี้สีแดงนะครับ อันนี้ซ้ายมือนะครับ ก่อนที่จะถึงที่ดินนะครับก็มีเพื่อนบ้านเขามาทำสวนอยู่นะครับแถวๆนี้เขาชอบทำสวนส้มเกลี้ยงกันนะครับ อันนี้ก็นาล้างๆนะครับไม่มีคนทำ มองกลับไปนะครับ อันนี้เดินเข้ามานะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในที่ดินละนะครับก็ มีรั้วนะครับแนวรั้ว ลวดหนามนะครับแนวเขตนี่ชัดเจนนะครับกั้นแนวเขตอยู่ทั้งสามด้านนะครับยกเว้นทางแม่น้ำทางแม่น้ำในอเมริกันนะครับ อันนี้แนวเขตนะครับกับเพื่อนบ้านทางด้านซ้ายมือนะครับก็มีต้นมะขามอยู่นะครับ ก็มีไม้มาแปะๆๆไว้นี่แหละนะครับก็แสดงอาณาเขตกันเนาะอันนี้ก็มีต้นสักต้นลำไยบ้างนะครับอยู่ในสวนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดิน ทัวร์ในสวนกันต่ออันนี้มองกลับไปนะครับอันนี้มองลงไปในแม่น้ำนะครับผมไม่ได้เดินลงไปเลาะนะครับกลัวร่วง นะฮะเพราะว่าไปพลุงพลังมีกล้องมีอะไรไปเยอะแยะเลยไม่ลงไปทัวร์ นะครับ อันนี้ก็นะครับเราจะสังเกตเห็นนะฮะตลิ่งก็ยังอยู่ในสภาพดีนะครับอันนี้กลางสวนนะครับเราจะมีแท่งคอนกรีตที่เป็น บ่อวงเนี่ยอยู่ประมาณสี่แท่งด้วยกันนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยน่าจะทำสวนกันนะครับ แม่น้ำ วังเนี่ยนะครับมีน้ำตลอดปีนะครับสังเกตได้จาก พอถึงหน้าแล้งเนี่ยเขาจะมีเปิดให้เที่ยว แก่งนะครับจะมีแก่งสถานที่ท่องเที่ยวนะครับให้คนมาเล่นน้ำกันอยู่ถัดไปจากที่ดินเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะครับ อันนี้เห็นขนาดของต้นสักนะครับคร่าวๆนะครับกระเทียบกับฝ่ามือเนาะ ผมว่าน่าจะมีประมาณ สิบห้าเซนได้ไหม คร่าวๆนะครับ อันนี้แท่งเดิมเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมีข้างนอกอีกสองวงเดี๋ยวผมพาไปดู อ่าอันนี้แท่งที่อยู่ข้างนอกนะครับ นี่แท่งที่อยู่ข้างนอก อันนี้มองกลับมาที่สวนสักนะครับของเรานะครับอ่าตรงนี้โซนที่เป็นที่ว่างเราจะเห็นว่ามีที่ว่างอยู่น่าจะ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ไม่ได้ทำอะไรตรงนี้นะครับ น่าจะมาทำสวนได้นะครับต้นสักเกิดได้เราก็น่าจะปลูกอย่างอื่นได้เช่นกัน นะครับ เอาละเดี๋ยวผมจะเอา พาขึ้นมุมสูงนะครับไปดู ทางเข้านะครับที่เราพาเดินไปเมื่อกี้นะครับว่าเอ๊ะเราไปทางไหนกันนะครับด้านหลังเราเนี่ยนะครับก็คือเข้ามาจากพหลโยธินนะครับเข้ามาเรื่อยๆตามทางเส้นนี้นะครับเราก็จะมาเจอกับ หมู่บ้านสบเตินนะครับ เป็นป้ายสี่แยกเมื่อกี้แหละนะครับ เดี๋ยว เราจะไปไหมครับสี่แยกก็จะอยู่ประมาณ ประมาณนี้นะครับเนี่ยประมาณกลางกล้องนี่แหละ นะครับ เราจะเห็นบ้านที่มีรั้วสีน้ำเงินอยู่นะครับ เอาละเดี๋ยว จะพาบินเข้าไปนะครับ นี่ฮะถ้ามาก็จะ รถสีขาวนี่กำลังวิ่งออกไปพหลโยธินนะครับถ้าเราวิ่งเข้ามาเราก็จะ เลี้ยวซ้ายตรงบ้านสี หลังคาสีน้ำเงินนี่เองนะครับ โอเคแล้วก็ตามทางเข้าไป ข้างในนะครับ นาเขียวๆที่เห็นนะครับก็ นาตรงที่ ตรงที่ข้ามคลองเมื่อกี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวจะ พาบินตามทางเข้าไปนะครับก็ นี่นะฮะตามทางเข้าไปนะครับ เห็นพุ่มไม้เห็นกอไผ่ตรงนี้ไม่ใช่จุดที่เป็นสะพานนะครับจุดที่เป็น จุดที่เป็นสะพานนี่ก็คือ อยู่บริเวณ กลางของกล้องตอนนี้นะครับ นี่เห็นน้ำแดงๆเต็มคลองอยู่นะครับ น้ำแดงมา โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับก็ ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรจากแยกนะครับแล้วเราก็จะถึง แล้วเราก็จะถึงทางเลี้ยวนะครับอันนี้ก็เข้ามา เข้ามาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็นางามๆที่ ผมถ่ายด้านล่างเมื่อกี้ นะครับก็ ไปตามทางเรื่อยๆนะครับ ที่เห็นเขียวๆซ้ายมือนั่นก็คือบริเวณที่ผมบอกว่า มีชาวบ้านมา ทำที่เลี้ยงวัวนะครับ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวเข้าไปบริเวณนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูบริเวณทางแยกสักหน่อยนึงนะครับ เราจะเห็นทางแยกนี้ข้างล่างเนี่ยครับใกล้ๆกับสีชมพูนี่แหละนะครับ เอียงๆหน่อยหนึ่งเนี่ยเหมือนตัว วาย นี่แหละนะครับ เลี้ยวเข้าไปนะครับก็จะเจอทุ่งที่ เขาถางป่าออกนะครับให้เกิดให้หญ้าเกิดนะครับแล้วก็เลี้ยงวัวนะครับ โอเคแล้วก็ เลยทุ่งนี้ไปหน่อยนึง นะครับเห็นนะครับยังมีทางเข้าไปอยู่นะฮะ ก็ มีมาปลูกกระท่อมเลี้ยงวัวอะไรกันอยู่นะครับนู่นฟากกระโน้นนะครับนู้นก็เป็น พหลโยธินนะครับ ตัวที่ดินก็ อยู่ด้านหน้านี่แหละนะครับเดี๋ยวสักครู่นึงนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับ โอเคนี่นะครับเราก็ไปต่อนะครับแยกนี้แหละเรายังไม่เลี้ยวนะครับก็จะ มาเรื่อยๆก่อนนะครับ โอเคเรามาถึงบริเวณนี้นะครับเราก็จะเจอ ต้นแต้นะครับที่ เล่าให้ฟังเมื่อกี้อ่านี่จุดสังเกตต้นแต้นะครับแล้วเราก็เลี้ยวไปตรง มีทางแยกสีชมพูตรงตรงนี้นะครับที่มาร์คสีชมพูเนี่ยลงไปก็จะถึงที่ดินนะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะรกมันมองไม่เห็นจากข้างบนละนะครับผมก็บินลัดไปเลยละกัน นะครับ พหลโยธินอยู่ฟากโน้นนะครับ ก็ เนื่องด้วย ถนนหนทางค่อนข้างจะนะครับมีความ สลับซับซ้อนหน่อยนึงนะครับผมก็เลย นะฮะ ตั้งราคาแบบ ไม่ได้ ไม่ได้แพงมากนะครับราคานี้ราคาดึงดูดนะครับต้อง บอกตรงๆนะครับว่าต้องรีบชิงลงมือนะครับราคานี้ที่ติดแม่น้ำแล้วก็ มีต้นไม้อยู่ในที่ดินแล้วด้วยนะครับราคานี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ บอกเลยว่าชิงลงมือก่อนได้เปรียบนะฮะ นะฮะเราจะเห็นแท่งตัวคอนกรีตเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับก็ ยังไงท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามานะครับตัวนี้เนี่ย ยังไม่ต้องมัดจำนะครับถ้าหากว่า นัดโอนได้ไวนะครับผมก็จะให้เข้าคิวเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าโอ้อยากได้นะแต่ว่า นัดไปอีกหลายเดือนเลยอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ไหวนะฮะอาจจะรอไม่ได้นะครับ โอเคก็ อยากให้เห็นบรรยากาศนะครับภาพรวมทั้งหมดนะครับก็เลยทำคลิปรีวิวที่ค่อนข้างจะนานนะครับเพื่อที่จะได้ ประกอบการตัดสินใจที่แม่นยำนะครับไม่ต้อง มีข้อสงสัยใดๆนะครับก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรบัวลายให้ไว้แล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ